Retinol หรือวิตามิน A ในสกินแคร์คืออะไร เป็นส่วนผสมที่คนเนี่ยกลัวมากที่สุดเหมือนกัน แล้วผิวแบบเราล่ะจะต้องใช้ยังไง ใช้ความเข้มข้นน้อยๆ ด้วยความถี่น้อยๆ Retinol หรือว่าวิตามิน A ทรงพลังที่สุด เห็นผลชัดเจนที่สุด แต่ระคายเคืองสุดเช่นเดียวกันค่ะ และทำไมมันถึงช่วยให้หน้าเด็ก มันทำอะไรกับผิวเรา การใช้พวกวิตามิน A เหล่านี้เนี่ยแหละ ก็จะช่วยทำให้ผิวของเราดูสดใหม่ตลอดเวลา ผิวแห้ง ผิวแพ้ง่าย แล้วก็คนที่กลัวการใช้สุดๆ ผิวธรรมดา ผิวผสม ต้องบอกก่อนเลยนะ ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถทาได้ทุกวัน ทาได้บ่อยแค่ไหนก็แค่นั้นค่ะ หลายคนเนี่ยถอดใจ หรือรู้สึกว่าเฮ้ยใช้ไม่ได้แน่ๆเลย การใช้ Retinol หรือว่าวิตามิน A เนี่ยมันคือการลงทุนไม่ใช่ทางลัดในโลกของวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับผิวหนัง สารสกัดจากธรรมชาติตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า มันสามารถช่วยลดเลือนริ้วรอยเทียบเคียงกับ Retinol เลย ผมเชื่อว่าหลายคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เนี่ยต้องเคยได้ยินคำว่า Retinol หรือว่าวิตามิน A ในสกินแคร์แน่นอนเลยนะคะ เพราะว่ามันคือสิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดว่าเป็น gold standard ในการดูแลเรื่องของริ้วรอย ชะลอวัย แล้วก็หน้าเด็ก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นส่วนผสมที่คนเนี่ยกลัวมากที่สุดเหมือนกัน กลัวว่าจะใช้แล้วแพ้ ใช้แล้วพัง ใช้แล้วหน้าเยินกว่าเดิม วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกนะคะว่าตัว Retinol หรือวิตามิน A ในสกินแคร์คืออะไร ทำไมมันถึงเทพขนาดนี้ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยผิวอย่างเราควรจะเลือกใช้แบบไหนไม่ให้ผิวพัง จะต้องให้ปังแบบ up level ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะว่าตอนท้ายเนี่ยมี list ผลิตภัณฑ์ที่ผมชื่นชอบ แปะไว้ให้ด้วยตามคำเรียกร้องนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาว่าฟังคลิปนี้เนี่ยเข้าใจดีมากเลย แต่ว่าไม่รู้จะไปหาซื้อผลิตภัณฑ์ไหนที่มีสารออกฤทธิ์ตามที่ผมแนะนำลองดูได้คลิปนี้มาแล้วนะคะ อยู่ช่วงท้ายค่ะ Oum Olivia Talk กับอุ๋มสุรสวรรณสวัสดีค่ะรายการที่เราจะนำเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม แล้วก็สุขภาพการชะลอวัยมาเล่าให้ฟังแบบลึกๆ in detail แต่เข้าใจง่าย เพื่อเป็นประโยชน์ในการนำไปเลือกตัดสินใจใช้ในชีวิตของเราค่ะ เพื่อที่จะสามารถนำเอาความรู้ที่ถูกต้องนี้ไปใช้กับตัวเองแล้วก็คนที่เรารัก เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลบภาพจำเก่าๆกันไป วิตามิน A ที่อยู่ในสกินแคร์นะคะ มันไม่ได้มีแค่ Retinol เพียงตัวเดียว มันมีหลายตัวมาก เราจะขอเรียกว่า The Royal Family of Retinoid และนี่คือหัวใจของเรื่องนี้เลยค่ะ เวลาที่เราทาวิตามิน A ไปที่ผิวของเรานะคะ มันจะออกฤทธิ์ได้ต่อเมื่อมันเป็น active form ซึ่ง active form ตัวนั้นเนี่ยจะเรียกว่า retinoin หรือว่า retinoic acid ที่เรารู้จักกันดีในชื่อว่า Retinol แบบยาค่ะ ตัวนี้เนี่ยคือราชาหรือราชินีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่ทรงพลังที่สุด เห็นผลชัดเจนที่สุด แต่ระคายเคืองสุดเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นยาแต่ในประเทศไทยสามารถหาซื้อตามร้านขายยาได้ แต่ในหลายๆประเทศต้องใช้ใบสั่งแพทย์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ คนตั้งครรภ์ไม่สามารถใช้ได้ค่ะ ทีนี้เนี่ยตัวที่อยู่ในสกินแคร์นะคะ มันจะอ่อนโยนกว่า เวลาที่เราทาไปแล้วนะคะ จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทีละขั้น ตัวแรกเลยนะคะ retinyl ester หรือว่า retinyl palmitate ตัวนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเจ้าชายน้อยค่ะ อ่อนโยนและน่ารักเป็นที่สุดนะคะ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหลายขั้นตอนกว่าจะออกฤทธิ์ได้ ตัวที่สองนะคะ retinol หรือว่าเจ้าชายยอดนิยมที่ทุกคนรู้จักกันดี ตัวนี้เนี่ยจะต้องแปลงร่าง สอง step ถึงจะเก่งได้ และตัวสุดท้ายนะคะ retinaldehyde หรือว่า retinal ตัวที่มี เอ แอล ลงท้าย ตัวนี้เนี่ยเปรียบเสมือนองค์รัชทายาทค่ะ ที่อีกแค่ step เดียวเองก็กลายเป็นราชาแล้ว ทำงานได้รวดเร็วกว่า retinol แต่ว่าอ่อนโยนกว่ายา เข้าใจขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงแล้วใช่ไหมคะ ถ้าแปลงร่างขั้นตอนยิ่งน้อยเท่าไหร่ การออกฤทธิ์เนี่ยก็ยิ่งไวแล้วก็แรงมากขึ้นเท่านั้น แต่ก็อาจจะระคายเคืองง่ายขึ้นตามไปด้วย และทำไมมันถึงช่วยให้หน้าเด็ก มันทำอะไรกับผิวเรา ผมขออนุญาตสรุปงานวิจัยทางการแพทย์ที่น่าเชื่อถือ มาให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆว่าตัววิตามิน A แบบที่เรามาทากันเนี่ยออกฤทธิ์อย่างไร อันแรกเลยนะคะ เพิ่มการผลัดเซลล์ผิว ในที่นี้เนี่ยคือ cell turnover นะคะ มันจะไปกระตุ้นเซลล์ผิวของเราเนี่ยให้มีการสร้างแบ่งตัวเร็วมากขึ้น ทำให้การผลัดเซลล์ผิวเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น โดยการสร้างเซลล์ผิวใหม่ค่ะ ข้อดีเนี่ยก็คือการที่เราผลัดเซลล์ผิวเร็วขึ้น พวกจุดด่างดำกระฝ้าที่มันอยู่บนผิวก็จะผลัดหลุดออกไปด้วย ทำให้จุดด่างดำกระฝ้าจางลงรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ผิวแก่ๆวัย สี่สิบ อย่างเรานะคะ การผลัดเซลล์ผิวมันไม่ใช่ทุก ยี่สิบแปด วันแล้วนะ มันเป็นทุก สี่สิบ วัน การใช้พวกวิตามิน A เหล่านี้เนี่ยแหละ ก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสดใหม่ตลอดเวลา และยังช่วยลดโอกาสการเกิดสิวอุดตันด้วยค่ะ อันที่สอง ไปสั่งการให้เซลล์สร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้น ให้โรงงานที่ผลิตคอลลาเจนนะคะ ผลิตเพิ่มมากๆๆๆขึ้น เป็นการซ่อมแซมโครงสร้างของผิวเรา เวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะ เปรียบเทียบง่ายๆว่าผิวของเราก็เหมือนบ้านมีเสาคือคอลลาเจนเต็มไปหมดเลย อายุมากขึ้นไอ้พวกเสาพวกนี้ก็หายไป บ้านเราก็อ่อนยวบเยียบนะคะ ทำให้พื้นบางทีเนี่ยก็เป็นร่องเป็นหลุม นั่นก็คือเกิดริ้วรอยนั่นเองค่ะ การกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินที่เพิ่มขึ้น ก็เหมือนเป็นการสร้างเสาบ้านเพิ่มขึ้นนั่นเอง ริ้วรอยตื้นๆเนี่ยก็จะดูจางลงและผิวเราก็จะดูแน่นขึ้น แล้วก็อันที่สามนะคะ สุดท้ายยับยั้งการสร้างเม็ดสี มันไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานินด้วยค่ะ ทำให้พวกจุดด่างดำรอยสิวต่างๆเนี่ยจางลงได้ เข้าสู่ช่วงสำคัญแล้วนะคะ แล้วผิวแบบเราล่ะจะต้องใช้ยังไง การใช้ Retinol หรือวิตามิน A เนี่ยมีกฎทองของการใช้อยู่ สาม ข้อที่ทุกคนจะต้องท่องให้ได้ขึ้นใจเลยค่ะ ข้อแรก start low go slow แปลว่าใช้ความเข้มข้น น้อยๆ ด้วยความถี่น้อยๆ ในที่นี้เนี่ยคือน้อยจริงๆนะคะ อันที่สอง พี เอ็ม only ใช้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ เพราะใช้แล้วเนี่ยผิวจะไวต่อแดด ข้อสาม Sunscreen is non-negotiable แปลว่าเราใช้วิตามิน A ถึงแม้จะเฉพาะกลางคืนเท่านั้น แต่มันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยไวต่อแดดมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าคุณไม่ทาครีมกันแดดช่วงเช้า ไม่ไหวจะเคลียร์ค่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดเนี่ยจะพังสูญสลายไปหมด แค่นั้นไม่พออาจจะได้ฝ้าเป็นของแถมด้วยค่ะ โอเค ถึงคราวที่เราจะต้องเลือกให้เหมาะกับผิวเราแล้วค่ะ อุ๋มแบ่งเป็น สาม แบบด้วยกันนะคะ อันแรกผิวแห้ง ผิวแพ้ง่าย แล้วก็คนที่กลัวการใช้สุดๆ อยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ แบบนี้เนี่ยให้วิ่งไปหาเจ้าชายน้อยเลยค่ะ เอาแบบ gentle และอ่อนโยนที่สุด หรือจะเป็นเจ้าชายที่มีความเข้มข้นน้อยๆ อย่างเช่น Retinol ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือจะอยู่ในฟอร์มที่ encapsulate ที่ตั้งใจทำมาเพื่อให้ค่อยๆ ปลดปล่อยสารสำคัญ ทำให้การระคายเคืองเกิดขึ้นน้อยกว่า อันที่สอง ผิวธรรมดา ผิวผสม คนที่อยากเริ่มต้นใหม่และผิวไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แบบนี้เนี่ยอาจจะเลือกเป็นเจ้าชาย Retinol ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรืออยากจะเป็นองค์รัชทายาทแบบ Retinol เอ แอล หรืออยากจะกระเถิบไปถึงราชาก็ได้ แต่ขอเป็นเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นที่น้อยๆก่อนนะคะ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือคนที่เคยใช้ Retinol หรือกลุ่มวิตามิน A มาก่อน หรือแม้กระทั่งมีผิวผสมจนค่อนมันมันมากๆ เราสามารถเลือกใช้ตัวเก่งๆได้เลย ไปที่เจ้าชายเปอร์เซ็นต์สูง อย่างเช่น ศูนย์จุดสาม หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นองค์รัชทายาทหรือแม้กระทั่งราชาได้เลยค่ะ มาถึงวิธีใช้ที่จะช่วยลดการพังนะคะ อันแรกเลยเนี่ยที่ปริมาณจะต้องเป็นปริมาณ หนึ่ง เม็ดถั่วลันเตาเท่านั้นเอง อย่าทาโบกทาประโคมเป็นอันขาดนะคะ ไม่งั้นน่ะคืนเดียวนอนตื่นเช้ามารู้เรื่องเลยค่ะ ผิวเนี่ยแห้งลอกแสบตึงไปหมด อันที่สอง เวลาทา อุ๋มมาแนะนำให้ทาหลังการทามอยเจอไรเซอร์ เพราะว่าปริมาณ หนึ่ง เม็ดถั่วลันเตา บางทีเนี่ยเป็นการยากมากๆที่จะเกลี่ยให้ทั่วหน้า แต่ถ้าเราลงมอยเจอไรเซอร์ไปก่อนแล้ว เวลาที่เราเกลี่ยครีมตัวนี้เนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นค่ะ แล้วก็ระวังนะคะ บริเวณรอบดวงตา ข้างจมูก แล้วก็มุมปากเป็นบริเวณที่แห้งลอกได้ง่ายมากๆ ช่วงแรกของการใช้ต้องเว้นนะคะ สุดท้ายเรื่องของความถี่ของการใช้ค่ะ เราจะต้อง go slow แปลว่าช่วงสัปดาห์ที่หนึ่งและสอง เราจะใช้แค่ สอง วันต่อสัปดาห์ คือวันจันทร์และวันศุกร์ สัปดาห์ที่สามและสี่ เราเพิ่มเป็น สาม วันต่อสัปดาห์ คือจันทร์พุธศุกร์ แล้วก็ step ถัดไป step ที่สาม เราใช้ห้า วันต่อสัปดาห์ คือจันทร์ถึงศุกร์ และสุดท้าย step ที่สี่ เราสามารถทาได้ทุกวัน แต่ต้องบอกก่อนเลยนะ ว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถทาได้ทุกวัน เราอะทาได้บ่อยแค่ไหนก็แค่นั้นค่ะ นั่นก็แปลว่าคุณสามารถทา Retinol หรือว่ากลุ่มวิตามิน A ตัวอื่นๆเนี่ยที่สามารถใช้ได้แค่ สาม วันต่อสัปดาห์ก็ได้นะคะ ไม่ผิดเลย เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นผลไวเท่ากับคนอื่น แต่ต้องบอกเลยว่าใช้าๆได้พลาเล่มงามค่ะ ขอแค่มีความต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอ ผลลัพธ์ปลายทางที่จะได้ก็ไม่แตกต่างกันค่ะ และขอหมายเหตุไว้นิดนึงด้วยนะคะว่าโอกาสที่จะมีผิวแห้งลอกระคายเคืองเนี่ยเจอได้บ่อยมากเลยค่ะ มักจะเกิดในช่วง สองถึงหก สัปดาห์เมื่อเราเริ่มใช้ เขาเรียกว่า retinization หรือเป็นการปรับตัวของผิวค่ะ มันเหมือนกับว่าตอนที่เราใช้ retinol หรือว่าวิตามิน A ครั้งแรกนะคะ มันเป็นเหมือนแบบบ้านเราที่ไม่เคยมีคนคุมมาก่อน หรือไม่เคยมีใครมาบังคับเรา ก็มีคนมาบังคับเราให้สร้างโน่นสร้างนี่สร้างเซลล์ผิวใหม่สร้างคอลลาเจน ผิวเราอะค่ะ ก็จะตกใจทำให้เกิดอาการแห้งแล้วก็ลอก แสบแดงตามมาได้ค่ะ แต่แน่นอนนะคะ เป็นได้ชั่วคราว ถ้าใครมีปัญหาแบบนี้เนี่ยลองลดความถี่หรือว่าความเข้มข้นลง ให้ใช้น้อยลง เลือกใช้มอยเจอไรเซอร์ที่สามารถช่วยลดการอักเสบผิว แล้วก็ดูแล skin barrier มาเสริม ก็จะทำให้การใช้ Retinol เนี่ยราบรื่นและประสบความสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าทุกคนผ่านจุดนี้ไปได้นะคะ ผิวของเราเนี่ยปรับตัวเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้พบกับผิวใหม่ที่สวยแล้วก็แข็งแรงกว่าเดิมค่ะ สรุปนะคะ การใช้ Retinol หรือว่าวิตามิน A เนี่ยมันคือการลงทุนไม่ใช่ทางลัด การที่จะได้ผลลัพธ์ในเรื่องของการชะลอวัยลดเลือนริ้วรอย จะต้องใช้เวลา ความต่อเนื่องและสม่ำเสมอ รวมถึงการปกป้องผิวจากแสงแดดร่วมควบคู่ไปด้วย ขอแค่นำความรู้ที่ได้จากวันนี้เนี่ยไปเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวของเรา เริ่มช้าๆ อย่ารีบ และคุณจะ level up ผิวของคุณได้แน่นอนค่ะ ยังไม่จบนะคะ เพราะอุ๋มรู้นะว่าหลายคนเนี่ยถอดใจ หรือรู้สึกว่าเฮ้ยใช้ไม่ได้แน่ๆเลย หรือแม้กระทั่งผิวแพ้อยู่ใช้ไม่ได้ รวมถึงคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ด้วย อยากได้อะไรที่มันอ่อนโยนกว่านั้น แล้วก็คนที่ตั้งครรภ์สามารถใช้ได้ด้วย แต่ก็ยังอยากได้ผลลัพธ์ที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เทียบเคียงเท่ากัน บอกเลยนะคะว่าในโลกของวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับผิวหนังเนี่ยมีสารสกัดจากธรรมชาติตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า Natural Alternative Retinol มันคือสารสกัดจากพืชที่มีงานวิจัยทางการแพทย์นำมาเปรียบเทียบกันกับ Retinol แบบหมัดต่อหมัดเลย แล้วผลลัพธ์เนี่ยมันน่าทึ่งมากๆนะคะ เพราะว่ามันสามารถช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เทียบเคียงกับ Retinol เลย นั่นก็คือ bakuchiol ค่ะ เอาไว้ อี พี หน้านะคะ เราจะมาเจาะลึกส่วนผสมตัว bakuchiol กัน มาดูกันว่างานวิจัยเขาทำยังไง สามารถลดเลือนริ้วรอยได้เท่ากับ Retinol จริงไหม แล้วต้องใช้เปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นเท่าไหร่ ใครบ้างที่เหมาะกับตัวนี้ นอกจากประสิทธิภาพในการลดเลือนริ้วรอยแล้วยังสามารถช่วยอะไรอย่างอื่นได้อีก ห้ามพลาดเลยค่ะ กดติดตามจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ กันอย่างต่อเนื่อง สำหรับตอนนี้เรามาดูกันค่ะว่ามีสกินแคร์ตัวไหนบ้างที่มี The Royal Family of Retinoid ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Oum Olivia Talk นะคะ หวังว่าความรู้วันนี้เนี่ยทุกคนจะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์กับตัวเองแล้วก็คนที่คุณรักได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะว่ารายการของเราเนี่ยฟังแล้วเข้าใจง่ายไหมอยากให้มีอะไรเพิ่มเติม เราก็มาเสิร์ฟให้แล้วนะตัวอย่างผลิตภัณฑ์ตามที่ทุกคนเรียกร้อง แล้วก็ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะที่จะกดติดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋มแล้วก็ทีมงานเพื่อไปสู่แสน subscribe กันค่ะ แล้วก่อนจะนอนคืนนี้เนี่ยถ้าคุณคือคนที่กำลังทาวิตามิน A อยู่แล้ว แล้วก็พรุ่งนี้เช้าอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนที่ชมรายการนี้มีผิวสวยสุขภาพดีกันค่ะ วันนี้สวัสดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายค่ะ